ผู้อำนวยการชลประทานเผยนะครับว่าต้องมีการทำการพร่องน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำหลักของชลประทานทั้งสองแห่งเพื่อรักษาระดับกักเก็บน้ำเตรียมรองรับน้ำที่อาจเกิดจากฝนตกหนักในช่วงของเดือนกันยายนนี้ครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีนายธกร กาญจนจิรเดชผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุทัยธานีกล่าวว่าจากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นฤดูฝนเป็นต้นมาโดยเฉพาะในป่าห้วยขาแข้งซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่จะไหลนะครับลงอ่างเก็บน้ำหลักเพื่อการเกษตรทั้งสองแห่งประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดและอ่างเก็บน้ำทับสลาวตำบลระบำอำเภอลานสักมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างทั้งสองแห่งอย่างต่อเนื่องดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาการเกิดอุทกภัยทางด้านท้ายอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งจำเป็นต้องมีการระบายน้ำลงสู่ท้ายอ่างอย่างต่อเนื่องในการที่จะรักษาเกณฑ์ระดับการกักเก็บน้ำและความมั่นคงแข็งแรงอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งเนื่องจากมีการคาดการณ์รวมทั้งมีสถิติของทุกปีที่ผ่านมาจะมีฝนตกหนักลงมาอีกระลอกในช่วงของเดือนกันยายนหากไม่มีการระบายน้ำออกไปในระยะนี้พอถึงช่วงดังกล่าวเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องจะทำให้น้ำล้นอ่างและต้องระบายน้ำครั้งละมากๆในช่วงนั้น ก็จะส่งผลให้เกิดอุทกภัยทางด้านท้ายอ่างเก็บน้ำตามมาและจะสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร ในการนี้ยังได้มีการทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่จะกระจายอยู่ในทุกอำเภอรวม 13 แห่งที่ได้รับการโอนโครงการบำรุงรักษาชลประทานขนาดเล็กหรืออ่างเก็บน้ำขนาดเล็กซึ่งขณะนี้ครับทุกอ่างเก็บน้ำมีปริมาณน้ำกักเก็บเกิน80%ทำให้น้ำระบายออกสู่ในเกณฑ์ที่สามารถรองรับน้ำในระยะต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ให้ส่งผลกระทบถึงความเสียหายทั้งปัญหาการเกิดอุทกภัยและ ขออภัยครับและความมั่นคงแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำทั้งหมดครับ